สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ วันที่สามมีนานะคะ คุณแม่แหม่มนะคะ ท่านจัดวันเกิดให้นะคะ แม่พรแม่ณียายจันย้อนหลังนะคะ แต่ของแม่พรก็วันนี้นะคะ วันที่สามนะคะ มีนาก็กราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะคะ ทั้งชุดทั้งเสื้อ นะคะ เป็นฮงเฮาไปเลยนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแม่ควาน น้องขวัญนนะคะ น้องขวัญเพชรพลอย พร้อมทรัพย์น้องอายสร้อยเพชรนะคะก็สมบูรณ์สมพรนะคะ มานะคะ ท่านก็มอบความรักความเมตตาจัด งานให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่แม่มอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตานะคะ ให้เกียรติกับแม่พรอย่างสูงสุดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ แม่พรเกิดมาก็ไม่เคยมีวันเกิดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ นี่นะคะด้วยความรักความเมตตานะคะ นี่นะคะยายนวลนะคะ ท่านก็รักเมตตานะคะ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่อยู่อาศัยนะคะ คะแนนทุกอย่างค่าหญ้าค่าสับปะรดนะคะ ให้ทุกอย่างด้วยความรักความเมตตานะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เครื่องเสียงของเราก็ของพ่อควานตาลนะคะ ของเราเองนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ท่านจัดงานให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะ ด้วยความรักความเมตตาของท่านก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ คุณแม่คะ
Happy birthday
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายคือกำลังไลฟ์สดถ่ายอันคือน้องแป๊บหนึ่งนะคะกำลังไลฟ์กำลังถ่ายคลิปไปเด็ก
น่าเข้ามาเหรอ
มันถ่ายรูปอันคือกันหนึ่งความนาทีหนึ่ง
แหละ
อ๋อ
ว่าโง่คือว่าโลแม่ที่ตาตัวว่ามัน
ขอบคุณนะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะด้วยความรักความเมตตาของคุณแม่นะคะ ขอบคุณอย่างสูงค่ะ
ปิดระบบ
เฮ้เป็นบอกเป็น
ทีมหญิงทีมหญิงครับรวมก่อนนะครับทีมหญิงนะครับ
นี่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ถ่ายให้ไปแบบ
นี่กำลังถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งก่อนนี่นะคะ ช่องแม่พรเนี่ยนวลจันทร์นะคะ เดี๋ยวแม่พรก็จะไปยืนนะคะ ก็ให้น้องการถ่ายคลิปให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่พรก็จะออกมานะคะ อืมถือ
เนื้อจะจะข้ามก็ดุกไฟดุกมันพออย่ากินเตะกูเน่า ต้องเตะ
ปิดไหมปิดไหม
แม่ด้วย
อ่าหนึ่งสอง
เออ
ปิดแมสปิดแมสด้วยนะครับนี่นะครับผมเพื่อความปลอดภัยเนาะนะครับผม มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอยู่ทางนู้นนะครับผม เก้าอี้จะหักไหมเนี่ย
หากคุณแม่รับผิดชอบ
ถ้าทำให้พ่อให้เอียงทางทางเดียวกันเลยนะทางนี้เอียงเอียงมาทางนี้
ไปเอียงไปเอียง เก้าคนไหมสองสี่
เอียง
เออ
ตุ๊
เก้าคนครับคุณแม่ครับเก้าคนครับ เก้าคนนะครับผม
ตอนจะต้นน้องอายกับต้นเอี้ยง
หนึ่งสองสาม
ครับผม
นางงามรุ่นเหลือน้อย อันไหนบ่แค่นี้บ่
เออครับ
ตังไม่ฟ้าตังไม่ขาว
ไทยไทยแน่นอนหน่อยนะเด้อแน่นอนแน่นอนโอเค
แน่นอนแล้ว
เอาไว้เป็นหน้าปก
แม่ก็มาบ้านนึง
ยกมือไหว้สวยๆนะครับผม นี่เป็นทีมหญิงนะครับผม กิจกรรมการละเล่นเนาะนะครับก็ในช่วงเย็นจะมี เค้กนะครับเป่าเค้กกันนะครับผมวันเกิดนะครับ
เค้กเค้กเค้กไม่เป่าแม่ไม่ให้เป่า
ไม่ให้เป่าใช่ไหมไม่ให้เป่าอ๋อตัดกินกันเลย
ให้ไปเปิดเฉยๆให้ร้องเพลงเฉย
เตรียมตัวสะบัดแขน
แม่
ชายจ้ามาถ่ายรูปทีมชายมาถ่ายรูปค่ะ
แม่พรก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะนี่นะคะ ด้วยความรักความเมตตาของคุณแม่แหม่มนะคะคุณพ่อพรเทพจัดงานให้วันเกิดของแม่พรนะคะยายจันยายนีย้อนหลังนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านมากให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ นี่ทีมชายนะคะ นี่ทีมชายนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอทีมชายนะคะ
สาวงามทั้งนั้นเด้อคุณพ่อ
นี่นะคะ โอ้โหหนุ่มหล่อทั้งนั้นเลย
นี่คราวนี้เป็นคิวของหนุ่มโตนะครับผม
กี่ทิตานนะปะซอ ซอซอซอเม็ดยุ่มอีกแล้ว
เรื่องกิจกรรมที่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ
จ้ะ นี่ใครใครมี
ประกาศประกาศ
ที่บ่เพื่อ ไอ้บ่เพื่อบ่เพื่อนิดอันอันตอนคะแนนไอ้นึกว่านี่ก็ได้ตอนไอ้บักเกิด
ตาลนะครับอาตาล นะครับถ่ายรูปให้พ่อควานหน่อยนะครับนี่ถ่ายรูปให้พ่อควานด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะนี่ เศร้าไว้เศร้าไว้
นายแบบนายแบบ
นายแบบ เออกะชิดชิดเออเออเออ
โอ้ถ้าเราเรา
เออทิต้าน <laughs> เออพอควานตานอยู่ข้างหน้า
เอาสักกี่นาทีดีครับคุณแม่หนึ่งนาทีไหมครับผมอย่างละหนึ่งนาทีไหม
<laughs> ติดตานว่า action เท่ๆนี่ก็เหรอ นี่นะคะ นี่พ่อควานของเรานะคะพ่อควานนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์
ก็ใครก็จะเกรงๆหน่อยนะครับผมเกรงๆหน่อยนะครับ
พอควาน พอควานวันนี้ใครนอจะแย่งโต๊ะเก้าอี้ได้นะคะ
แต่ละท่านก็จะเกรงๆหน่อยนะครับผม
นี่นะคะ
อ่าโอเคโอเค
ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะเดี๋ยวแม่ควานขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณแม่แหม่มนะคะคุณพ่อพรเทพ
ครับผมเดี๋ยวผมจะเบรกไปเลยนะครับคุณแม่ก็คือ
คุณแม่แหม่มอย่างสูงสุดนะคะที่ให้
เป็นบรรยากาศเนาะ
เกียรตินะคะจัดงานให้แม่พรยายนียายจันนะคะกราบขอบพระคุณนะคะขอให้คุณแม่และครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเงินไหลกองทองไหลมานะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านมี
เดี๋ยวผมจะกำหนดให้เต้นประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมโดยประมาณนะครับผมคนละหนึ่งนาทีนะครับ
สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะขอให้ได้กลับคืนไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะแม่ควานขอจบคลิปนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ